สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Boss หนิงส่งออกตลาด EU นะคะ เจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้บอสหนิงจะมาให้ไอเดียความรู้ดีๆเผื่อนะคะ คนไทยที่อยู่ในสเปน บัตรประชาชนหมดอายุ แล้วก็พาสปอร์ตหมดอายุไม่จำเป็นต้องเดินทางกลับไทยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกลับไทยไปทำบัตรประชาชนด้วยไปต่อพาสปอร์ตด้วยนะคะ แล้วก็ ไปเที่ยวด้วยถือโอกาสแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่สำหรับคนที่แบบงานเยอะแบบบอสหนิงนะคะ ติดโน่นติดนี่นะคะ ภารกิจหลายอย่างไม่สะดวกในการเดินทางกลับไทยไปต่ออายุพาสปอร์ตหรือว่าต่ออายุนะคะของบัตรประชาชนเนาะนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อทางสถานทูตไทยในสเปนได้เลยค่ะ ขอคิวก่อนนะคะ ด้วยวิธีการส่งอีเมลไปก่อนนะอย่าลืมส่งอีเมลไปก่อนนะคะว่าเรามาขอติดต่อทำต่อพาสปอร์ตหรือว่า ต่ออายุบัตรประชาชนนะคะ จะต้อง เตรียมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ขอวันนัดคิวอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะคะ แล้วแต่สิ่งที่เรามีคำถามอยู่ในใจนะคะ แล้วก็เผื่อบางคนนะคะ อยู่ไกลมากๆ จะต้องนั่งเครื่องบินเนี่ยนะคะ มาที่เมืองมาดริดเนาะก็สามารถที่จะแจ้งทางสถานทูตได้นะคะว่าเนี่ยในกรณีที่เราเนาะเที่ยวบินประมาณนี้แล้วเราอยากแบบบินไปกลับนะคะ จะต้องใช้ระยะเวลานานไหมหรือสามารถที่จะให้คิวของเราพิเศษได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็คือแจ้งทางสถานทูตไปนะคะ แต่บอสหนิงเชื่อนะคะว่าทางสถานทูตท่านใจดีมากๆเลย แล้วก็เจ้าหน้าที่นะคะทุกคนที่ทำงานใน หน่วยงานในสถานทูตนะคะ คือทุกคนเป็นกันเองเป็นดูแลเหมือนญาติมิตร คือถ้าคะแนนเต็ม 10เนี่ยบอสหนิงให้ไปเลย100นะคะ เพราะว่าดูแลดีมากๆนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสบริการรวดเร็วทันใจนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ อย่างของบอสหนิงเนี่ยบอสหนิงทำทั้ง2อย่างเลยนะคะ ก็จะมี ทำบัตรประชาชนใหม่นะคะ เพราะว่าหมดอายุเนาะแล้วก็ ต่อพาสปอร์ตด้วยนะคะพาสปอร์ตก็หมดอายุเหมือนกันนะคะ ก็เลยทำทั้ง2อย่างไปเลยอ่ะสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ อันดับแรกเลยสำหรับคนที่จะไปต่ออายุบัตรประชาชน 1นะคะ บัตรประชาชนตัวจริงบวกสำเนา1แผ่น 2 สำเนาพาสปอร์ตนะคะ รูปหน้า1แผ่น 3นะคะสำเนา Resident สเปนนะคะ1แผ่นนี่ก็คือมีแค่3อย่าง แต่ว่าพอเราไปถึงที่สถานทูตก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่ว่าเราก็เขียนในการรับรองก็คือสำเนาถูกต้องใช่ไหมคะ เป็นการรับรองสำเนาเสร็จแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้เอกสารเรากรอกมา1แผ่นเพื่อยื่นสำหรับทำบัตรประชาชนใหม่นะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ยากเลยแค่กรอกชื่อที่อยู่แล้วก็สาเหตุนะคะที่เราจะต้องมา ทำบัตรประชาชนเนี่ยคือสาเหตุอะไรนะคะ เราก็เขียนลงไปซึ่งง่ายมากเลยค่ะ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถที่จะสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนกรอกเอกสารได้เลยสำหรับคนที่จะต่อพาสปอร์ตนะคะ ก็จะมี พาสปอร์ตตัวจริงบวกกับสำเนารูปหน้านะคะ1แผ่น แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ซึ่งเป็นสำเนาทะเบียนบ้านของทะเบียนไทยนะคะ1แผ่นหลังจากนั้นก็จะเป็นค่าธรรมเนียมนะคะในการบริการก็ประมาณ50ยูโร50ยูโรนี่ก็คือ2อย่างนะก็คือทั้งบัตรประชาชนแล้วก็พาสปอร์ตนะคะแต่ในกรณีการทำบัตรประชาชนเนี่ยบอสหนิงไม่แน่ใจว่าค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าใครมีบัตรประชาชนซึ่งเป็นตัวจริงนะคะอันเก่าซึ่งหมดอายุเนี่ยสามารถที่จะเอาไปแลกบัตรใหม่นะคะก็จะจ่ายค่าธรรมเนียมน้อยลงนะคะแต่สำหรับใครที่ทำบัตรประชาชนตัวจริงหายอันนี้ก็อาจจะจ่ายเพิ่มขึ้นประมาณ5ยูโรนะคะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะที่บอสหนิงจะมาให้ความรู้นะคะสำหรับคนที่อยู่สเปนนะคะแล้วรู้สึกว่าไม่สะดวกจริงๆนะคะในการเดินทางกลับไทยเพียงแค่ต่อนะคะอายุของบัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตแต่ถ้าสำหรับใครที่ฟังไม่ทันนะคะเดี๋ยวไงบอสหนิงจะขึ้นรูปนะคะในเอกสารที่คุณจะต้องเตรียมไว้นะคะแล้วก็สำหรับการไปทำนะคะบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตถึงช่วงท้ายแล้วนะคะบอสหนิงขอขอบคุณทุกคนมากเลยที่ติดตาม channel ช่องของบอสหนิงนะคะช่วงนี้บอสหนิงอาจจะไม่ได้ลง detail ในเรื่องความรู้เกี่ยวกับการส่งออกเยอะเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเนื่องจากบอสหนิง ยังไม่สะดวกนะคะในการลงความรู้แบบลึกๆนะคะในขั้นถึงกระบวนการของการส่งออกแต่สำหรับใครที่อยากจะล่วงหน้านะคะ ไปก่อนเพื่อนๆก็สามารถที่จะทักเข้ามา inbox ได้นะคะบอสหนิงมีคอร์สเรียนนะคะสำหรับผู้ที่สนใจในการส่งออกตลาด EU เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถที่จะจ่าย ค่าคอร์สเรียนแล้วก็เข้าไปเรียนได้เลยนะคะเพราะว่าสามารถเรียนออนไลน์แต่ถ้าในกรณีที่เรียนแล้วไม่เข้าใจก็สามารถที่จะปรึกษาบอสหนิงได้ส่วนตัวนะคะแล้วก็มีน้องๆทีมงานหลังบ้านที่คอยให้คำปรึกษานะคะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยนะคะไม่ว่าในการจดทะเบียนบริษัทการขึ้นบริษัทนะคะเพราะว่าก่อนที่เราจะส่งออกก็ จำเป็นมากๆที่จะต้องขึ้นทะเบียนนะคะสำหรับ การเป็นผู้ประกอบการเนาะจดทะเบียนบริษัทนั่นเองนะคะก็มีทีมงานฝั่งไทยที่จะให้คำปรึกษานะคะสำหรับใครที่สนใจค่ะนะคะบอสหนิงไม่มีอะไรที่จะให้อีกแล้วนะคะในคลิปนี้นอกจากคำอวยพรดีๆนะคะจะสิ้นปีแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเจอคนดีที่จริงใจมีกัลยาณมิตรที่ดีที่คอย support ซึ่งกันและกันสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ